วันนี้น้องๆมาทำอะไรกันคะ อ้าวถือไม้ด้วยเอาไม้จ่อปากด้วยครับร้องเพลงอะไรครับ
A B C ค่ะ
อ้าวพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
A B E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time won't you sing with me?
ก่อนค่ะสัมภาษณ์ชื่ออะไรครับ
จินเจริญวงศ์
โอ้น้องชื่อจินจินเจริญวงศ์ครับ
น้องสาวค่ะแชร์ไทย
ชื่ออะไรครับ
ฟ้าครับ
อัลฟาครับปรบมือให้น้องด้วยค่ะ